โอเคไปครับ เดินไปใกล้ถึงแล้วครับ ถ้าร่วงมานี่ ร้องไห้เลยนะ <laughs> เกือบแล้วครับ มาดูกันครับว่าจะเป็น โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน map Escape Fun Parkour Lobby อะไรสักอย่างนะครับ <laughs> คือชื่อแบบนี้ยาวมากเลยนะครับ ก็คือแบบมันจะเป็นแบบเหมือน พวกบล็อก Minecraft เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น stage ที่หนึ่งนะครับ นี่ดูดิ Roblox อะเหมือนเล่นอยู่ใน Minecraft เลยไหมทุกคน เอ่อ อะไรเนี่ย เอาสวัสดีครับคุณ เอ็น พี ซี โอ้ขอกระโดดก่อนฮึบ อืมฮึบ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย <laughs> เหี้ยร่วงเลย เพิ่ง เพิ่งด่านแรกเองนะครับทุกคน เอ๊ะ ถ้าใครอยาก skip stage ก็ใช้ Robux ซื้อได้นะครับ ไปแล้ว โอ้ ชิลครับ ชิล ชิล ถ้า ถ้าร่วงนี่ก็ What the fuck โอ้โห แค่ แค่ด่านแรกเองนะครับทุกคน วันนี้ว่าจะขอเล่นสัก ห้าด่าน ห้าด่าน สิบด่านนะครับผม ปึ๊บ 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 โอเคครับผม โอ้โห อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นกราฟฟิตี้นะ ที่สองดูดิ เป็นบล็อก Minecraft เลยทุกคน ปึ๊บ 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 แบบนี้คน คนเล่นแบบน้อยมากเลยนะครับผม เอ้ย เยอะอยู่อะ <laughs> เมื่อกี้เข้ามามีประมาณ น้อยมากเลย หนึ่งคนหรือเปล่า ตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้ว โอเค นี่ไง ประตูอันนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมไปแล้ว อ่ะ ห้ามโดนลาวาใช่ป่ะ ดูดิทุกคน โคตรคิดถึง Minecraft เลยป่ะ อื้อหือ ห้ามโดนลาวา อ่ะ โอเค ผ่านมาได้ครับ อันนี้อะไร ห้ามโดนสีแดงใช่ไหม ชิลครับ ชิลเนี้ย ชิปปุ๊บ ก๊อปปี้วาง มันคือ ก้อนเค้กนะครับทุกคน ปึ๊บ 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 โอเค มาถึงแล้วครับ ก็มาถึงด่านที่เป็นตะบองเพชรนะครับ เอ้ย อะไรขึ้นหน้าจออีกอะ ปึ๊บ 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 เอ้ย เอ้ย <laughs> เกือบร่วง นี่คืออะไร นี่ทุกคน หมา หมา หมากระบ้าแล้วแมวครับ เอ้ย เนี่ย ไฟเนี่ยจำได้เลยเนี่ย ใช่ป่าวะ ไม่ได้เล่นนาน มันคืออะไร กล่องเรืองแสงน่าจะใช่ โอเค แต่อันนี้ก็ชิวๆครับผม Minecraft Obby ผมไม่มีตังค์ซื้อครับ ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> เมื่อกี้จะซื้อเหมือนปืนเลเซอร์ เฮ้ย อันนี้เขาเรียกอะไรวะ โกเลมใช่ป่ะทุกคน อะ เรียบร้อย ไม่ตกใจเลยวะเสียงยังดัง โอเคเราก็ผ่านด่านโกเลมมาได้นะครับ อ่าโอเคมา โอเคโหชอบไปเหยียบทุกที อึบ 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 ชึบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อ้าวโหไอ้เหี้ย อุตส่าห์ตั้งใจทุกคนโถ่เอ้ย โอเคไปต่อครับ เฮ้ยอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ เฮ้ยเอ้ยคือมันคือมันไม่ยากหรอกทุกคนแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะทำนานนะครับ โอ้โหโอ้โห เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เฮ้ยมุมกล้องอย่าหมุนเองดิเสียวแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรไกลโคตรไกลฮะโคตรไกลฮะ วีโรดก้าวไกลอ่ะไม่ใช่ละ ดึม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 เฮ้ยเกือบล่วงแล้ว โอเคเดินตามอันนี้ไปเลยครับ question mark ตืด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  ดึมตึม ตึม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  ตึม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  โอเคไปครับเดินไปใกล้ถึงแล้วครับถ้าล่วงมานี่ ร้องไห้เลยนะ <laughs> เกือบแล้วครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นด่าน What อ๋อเรามาถึงพอดีโอ้โหตกใจนึกว่าจะกลับไป นึกว่าจะกลับไปเริ่มใหม่โถ่เอ้ย โอเคเลยไปครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชิว ขึ้นอะไรนะ หินครับ stone stone ไปครับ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  ก้าวไกลก้าวไกล ไปเลยครับทุกคน ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ อ่ะโอ้โห เฮ้ย ตะโกนเลย <laughs> โทษครับโทษครับ โอเคไปต่อครับผมไม่มีไม่มี checkpoint ด้วย Oh my god Oh my gosh โอ้ โอ้โคตรสูง ใครกลัวความสูงนี่ไม่ได้เลยนะครับทุกคน โอเคไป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  เฮ้ยโอเค นี่เป็นด่านไฟเอ้ยโอ้โหเกือบร่วง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บร่วมเดินทางอ่าเรามี torch นะครับผม torch โอ้โหโอ้โหโอ้โหบังจอมาก ปึ๊บ โหสว่างขนาดนี้ใช้ torch ทำไม โอเคกล่อง craft นะครับผม คือมันเป็นแบบที่แบบใครคิดถึง Minecraft ก็ เข้ามาเล่นได้นะครับ อ่าโอเคไปครับเรื่อยๆฮะโอ้โหไอ้ที่จะถึงอยู่แล้ว Oh my god โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ อื้อหือ ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย ง่าย คนอื่นน่าจะง่ายนะผมไม่ง่ายด้วยนะ โอเคไปครับ ไปครับ เมื่อกี้มาพลาดตรงนี้ จะให้ซื้ออย่างเดียวเลยนะเนี่ย ไม่มีตังค์ครับ อึบ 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 โอ้โห โห เกือบตก โอ้โห มัน มัน มันมองยากมากทุกคน นี่มัน มันติดกันแบบ อืม โอเค ไป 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 มาถึงอันนี้แล้วครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ โอ้โห ผมลายตาไงไม่รู้ทุกคน โอ้ย จะอ้วกนะ เอ่อ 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 อันนี้เป็น โอ้ หินเขียวเหรอ <laughs> หินตะไคร่ขึ้นอะ อึบ อื้อหือ อยู่มานานจนตะไคร่ขึ้น ฮึบ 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 ทุกคนน่าจะแบบเวียนหัว โอ้โห ไอ้เมา มึนเมาแล้วตอนนี้ครับ เหมือนจะอ้วกเลยฮะ <laughs> เก็บไปต่อครับ นี่เป็นกระจกนะครับทุกคน ไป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  ทุกคนอาจจะได้เห็นแค่มุมกล้องเนี้ย มันต้องใช้แบบสมาธิที่แบบจะกระโดดมากเลยนะครับ ไปครับ เดินตามเส้นสีเหลืองไปนะครับผม โอ้โห ตึดึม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  ชึบ โอเคสวย โอเคไปต่อที่แตงกวานะครับ ใช่แตงกวาไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ย สวัสดีคุณเรสด้วยนะครับ ครับ ทำไมเขาไม่มา เขากำลังบั๊กอะ <laughs> หรือว่าเขากำลังจะเข้าแมปนะครับทุกคน โอเค เนี่ยมาถึงแตงโม แตงโมใช่ไหม เฮ้ย สวัสดีครับ เอ้า ไอ้ what ดูดูดูมาปุ๊บเขาหายไปเลย เป็นไรเนี่ย เอ้า อันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย สลามปะ ดึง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  เก็บไปด่านต่อไปเลยนะครับผม ห้ามร่วงใช่ปะ ร่วงก็ขึ้นมาใหม่ได้ โอ้ ดีดีดี ปึ๊บ ปึ๊บ โห นี่ก็ชิลดิ นี่ก็ชิลดิ ชิลดิ อย่างเงี้ย ไม้ก็เดินไปได้ปะ เฮ้ย ได้ เดินได้ เดินได้ อ้า โคตรชิลครับทุกคน ถึงแม้จะน่าหวาดเสียวนิดนึงก็ โอเค ไปได้ต่อไปเลยครับ เป็นไม้ อุ้ย อันนี้ค่อนข้างที่จะยากว่ะ ตอนนี้เรามาถึง stage อะไรกันแล้วนะ เฮ้ย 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 จะปั๊บปั๊บ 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 โอ้ย จะล่วงนะ จะล่วงฮะ ล่วงฮะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย อะไรขึ้นหน้าจอ เฮ้ย ขึ้นอีกแล้ว เรามาถึง stage ที่อะไร ขอดูแป๊บ ยี่สิบสองแล้ว โอ้โห ยี่สิบสองแล้ว เออ ไปตาต่อไปเลยครับ ปึ๊บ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  ครับผมโอ้โหชิลมากชิลมาก เรานี่จะเดินได้ ว่าแต่มันสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหนนะ เอ่อวันนี้ขอให้ได้สักประมาณสามสิบก็พอแล้วครับผมอีกห้าด่าน นะครับไปครับไปครับ ไปไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อ้าโอ้ยเหี้ย โหคนดูนะจะ ตกใจขอโทษครับ นึกว่าจะตัวเย่ซะแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย โอ้กิ่งไม้แบบ ใบไม้อ่ะโหดูดิโคตรบาง ถ้าเป็นใบไม้จริงก็คือร่วงไปแล้วนะ Minecraft หักกฎฟิสิกส์ <laughs> Minecraft ใน Roblox โอ้โห โอ้โห สองด่านครับทุกคนลุยต่อด้วยกันครับ คือถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะที่ที่ยอมทนดูมาถึงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ ฝากดูแล้วก็ support ทุกคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับผมแล้วก็ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ ได้เป็นกำลังใจนะครับผม ด่านที่ยี่สิบเก้าครับผม คือถ้าใครอยากให้เล่นแมปไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเอ้ยอ้า เฮ้ยไม่นะ นี่จะเดินได้ปะโอเคสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ต้องโดดว่ะ แต่สุดท้ายมันยากเย็นอย่างนี้ เอ๊ะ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 โอเคครับผมโอเคถึงด่านที่สามสิบแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับเอ้ยทุยพูดอะไรวะวันนี้ก็พอไว้แค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับ ขอบคุณคนดูมากนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือใครอยากให้เล่นแบบไหนก็บอกด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ดูมาถึงตอนนี้บ๊ายบายครับ